อะไรมันหนังตื้อดึดเหรอ
เดี๋ยวมามึงก่อน
สวัสดีครับ วันนี้ครับวันที่สองครับเราจะสอนท่าปั่นจักรยานถอยหลัง ลำดับแรกนะครับก็คืออ่า การนั่งบนหัวครับ
อืม
ตากล้องตามข้างหลังนะครับตากล้องตามข้างหลังครับ แล้วก็เริ่มปั่นนะครับเอายังครับ
อืม เอาแล้วครับ
ตามนะครับตากล้อง
นานแล้วครับ
ตากล้องตามครับ
ตามแล้วครับ กูเหนื่อยนะครับอย่าเร่งมาก
ครับอย่างนี้ครับเรื่อยๆครับจังหวะแรกนะครับเราต้อง ทรงตัวให้อยู่ก่อน
ดับดับอีกไม่ชัดแล้วครับ <laughs>
พอครับพอ
ไปทางนู้นเลยครับ
ฮะ
ไปทางนู้นเลยครับ
เราต้องทรงตัวอย่างนี้ก่อนนะครับ
อืม
ทิ้งขาไปช่วงหนึ่งครับป้าบ ตามครับตามครับ เมื่อนักปัญญาอ่อนหมดแล้ว
<laughs> เลี้ยวให้ดูเลยนะครับเลี้ยวให้ดู
ท่าต่อเนื่องครับ
โอ้โหสดมากครับสดมาก
แล้วกลับครับ โอ้ย
อือกลับไม่ได้ไอ้สัส หยุดก่อนนะครับ
ตอนแรกเป็นท่าต่อเนื่องครับ บาร์สปินครับปั๊บแล้วก็ปึ๊บ พลาดครับ
พลาด <laughs> เดี๋ยวพักก่อนพัก